อย่าเพิ่งไปเดี๋ยวจะบอกว่าคิวเลิกงานแล้ว สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ เข้าช่อง YouTube คนินทรฟู้ดโดย CP ครับ ขณะนี้เวลาบ่ายโมงตรงครับ พนักงานกะแรกของเราครับสองสาวแฝด นี่มีใบใบอีก แฝดผู้น้องไปแล้วครับเมื่อกี้น้องวาครับแล้วก็น้องวิครับ จะกลับบ้านแล้วครับ พวกเราก็ให้มาชมบรรยากาศช่วงเปลี่ยนกะครับผมเนาะอ่าน้องๆไปแล้วครับ ตอนนี้เหลือน้องเอมคนเดียวครับอยู่ด้านใน บรรยากาศช่วงเที่ยงก็จะมี ความเงียบนิดๆหน่อยๆครับเมื่อกี้คนเข้ามาเยอะมากเลย ในร้านของพวกเราครับเนาะ อันนี้นี่มาจากไหน ฮะ อ๋ออันนี้คือสินค้าที่มาส่งเมื่อกี้ครับของห้องเย็นเนาะ ห้องเย็นวารินครับมาส่งที่ครับก็จะเป็นเจ้าสุดท้ายครับการส่งครับพวกเราสั่งวันหนึ่งประมาณ ห้าถึงหก บริษัทครับ จะเป็นของ คันสุดท้ายก็จะเป็นของอ่า ห้องเย็นวารินนี่แหละครับเนาะ แต่ยังไม่ได้เก็บครับส่วนมากห้องเย็นวารินพวกเราจะส่งจะสั่งก็คือมีโยบนครับที่เน้นๆเลยคือโยบนแล้วก็ ฮอตแอลเขาเรียกว่าฮอตแอลเนาะเป็นฮอตดอกสีแดงฮอตแอล แล้วก็หมูอร่อยครับผม และแล้วตัวนี้ก็ต้องมาคือเครื่องในไก่ครับ พวกเราขายดีมากเครื่องในไก่ครับเครื่องในไก่ CP พวกเราเอามาไม่เคยได้พอเลย มาแล้วขายหมดตลอดเนาะ ก็พวกเราเคยมารีวิวช่วงบ่ายโมงครับการเปลี่ยนกะพอดีของ ช่วงกะเช้าครับเมื่อกี้ครับน้องๆสองคนออกไปแล้วครับ แล้วก็ อันนี้ร้านข้าวสารครับ พี่ดำครับพี่ดำก็เปลี่ยนกะเหมือนกันครับ พี่ดำก็จะกลับเป็นกะ แรกครับมาตีสี่เลิกบ่ายโมงครับของพี่ดำเนาะ แต่เท่าแก่ครับไม่มีเวลากะเลยครับ ตีสี่ยัน ปิดร้านครับไม่มีสิทธิ์เป็นกะเขาครับผมเนาะ นี่ครับ บรรยากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นเรื่อยๆครับหมายถึงฝนฟ้าก็น่าจะหายแล้วครับเนี่ยบรรยากาศเริ่มร้อนเริ่มอุ่นขึ้นมาแล้ว อยากให้ดูช่วงนี้ครับบรรยากาศช่วงบ่ายโมงครับกับเทศบาล เมืองสุรินทร์ครับ ร้านพวกเราถ้าได้อยู่ร้านจะอัปเดตสักห้าหกคลิปครับต่อวันเนาะ แต่ส่วนมากจะได้อยู่แค่ช่วงเช้าแล้วครับ แต่วันนี้ พนักงานขาดหลายท่านครับมีการไปฉีดวัคซีนวันนี้แล้วก็ฉีดวัคซีนเมื่อวานครับ ทำให้อ่อนเพลียครับผมก็เลยมาทำงานไม่ได้เนาะ ช่วงนี้ก็จะเงียบครับจะขายดีช่วงเช้าถึงเที่ยงครับแล้วก็ช่วงบ่ายๆเย็นๆครับน่าจะขายได้อีกครับ เนาะ เราก็มาอัปเดตหน้างานของพวกเราครับ นี่ครับเอากล้วยขึ้นหิ้งแล้วครับดูสวยงามแล้วเอากล้วยวางบนนี้ครับ ดูสะอาดสะอ้านครับน่าซื้อหาครับ นี่ฮะเราวางกล้วยหน้าร้านหมูครับผมเนาะ นี่ไปนี่โต เราเอากล้วยวาง ทางหน้าร้านหมูครับเดินเข้าเดินออกเห็นกล้วยเราก่อนครับ กล้วยถูกๆครับหวีละยี่สิบห้าบาทครับเป็นกล้วยน้ำว้าครับผมเนาะ ต้นเองครับต้นเองครับกล้วยเราต้นเองครับ นี่ฮะ มีชั้นล่างก็ยังไม่สุกงอมครับชั้นล่างก็คือเอาไปถึงบ้านสองสามวันได้กินนะครับเนี่ยฮะ มีชั้นบนและชั้นล่างครับ หวีละยี่สิบห้าบาทครับผม พวกเราก็จะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆครับดูทั้งวัน นะ ได้คลิปละห้าหกไลค์ก็เอาครับไม่เป็นไร เป็นช่องน้องใหม่ก็ขยันทำคลิปครับ ช่องนี้ทำมาเพื่อโปรโมทร้านหมูร้านไก่ครับของคนินทรฟู้ดครับมีหลายสาขาครับวันนี้เราอยู่ที่สาขาสุรินทร์ อ่าเนาะ ตรงนี้ยังมือไม่สะอาดเพราะเป็นเหมือนกับเป็นรอยโบอยู่นะครับวันนี้ ช่างนันเรามาครับ ก็จะมาปิดฉาบรอยโบออกก็จะทาสีใหม่ทีนี้ก็จะดู สวยงามนะครับทีนี้เนาะ กลับไปดูร้านข้าวครับเพราะว่าไม่มีใครขายข้าวครับต้องมาเฝ้าร้านข้าวครับวันนี้ นี่ครับ ตรงนี้ครับสินค้าพวกเราก็มีครับข้าวเปลือกครับสำหรับไก่ครับแล้วไก่ชนครับแล้วก็อาหารไก่ไข่ไก่เนื้อครับรำอ่อนรำหยาบ ทานครับโอ้โห ขายทุกอย่างเหลือเกินครับร้านนี้เนาะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นข้าวสารครับ นี่ฮะ ที่จัดเตรียมเป็นถุงละห้าโลสิบโลไว้ครับเพื่อบริการลูกค้าเพื่อความรวดเร็วครับเพราะว่าของพวกเรานี่ก็คือว่า อยู่เส้นทางที่จอดลำบากหน่อยเนาะ มาถึงก็จะได้จับให้เขาไปเลยจะได้รวดเร็วครับ เรามานั่งดู ร้านครับช่วงนี้ลูกค้าหายหมดแล้วครับเราก็มาดูพี่นัน ฉาบปูนครับ เอาเขาเอากระดูกไปโต เขาอยากกระดูกไปไหน ถามเจด้วย เอาเข้าไปเก็บไป นี่ครับรถของเราเองครับที่ บรรทุกทรายบรรทุกปูนมาครับเพื่อที่จะมาฉาบปูนพี่นั่นเดี๋ยวพักกินข้าวก่อน พักไม่กินมังได วันนี้ก็เดินไปเดินมาอยู่นี่แหละครับ ไม่มีใครเฝ้าร้านครับ เดี๋ยวต่อไปถ้า YouTube ช่องนี้สามารถที่จะ ไลฟ์สดหรือว่านั่นได้ผมก็จะ ทำการ ถ่ายทอดสดทั้งวันครับให้ดูการทำงานของพวกเราครับ ลง YouTube ทั้งวันเลยครับ จะตั้งกล้องตรงนู้นครับเพื่อที่จะลง YouTube ทั้งวันเลยให้เพื่อนๆได้ชมว่าร้านเราเยอะขนาดไหนครับ คนเยอะหรือว่าคนพูดเยอะครับเนาะ นี่ฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับช่อง YouTube คนินทรฟู้ดโดย CP เป็นช่องน้องใหม่ครับ ที่อัปเดตคลิปวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราจะอัพให้ได้เยอะที่สุดครับเท่าที่จะทำได้ครับ ให้กำลังใจเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ